นี่พ่อน้องออมได้ก้อยเนื้อคือเก่าละแซ่บๆเหมือนกันสมองสุบอน ซอยห่างมื้อนี่ เอาเอาก็คัก เต็มถ้วยอาญะเด้ เบิดบ่เบิดว่ากันอีกเทื่อนึงนำ ลูกโดด สวัสดีครับเข้าครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอร่อยแซ่บนัวที่พี่น้องเดิมมา วันนี้พ่อน้องออมได้เมนู ซอยห่างขมๆพี่น้อง ตามคำขอคือเก่าล่ะ เอ ไอ ก็ที่ดันตั้งแต่อันซอยห่างซอยตะกล้วยพี่น้องเอ้ยพ่อน้องออมก็เลยจัดอีกซะ เอฟ ซี ขอมาหลายกินหยังก็บ่คือก้อยดอกพะนะเพิ่นว่า ช่องเจ้าว่าซั่น ที่แม่นคือความเพิ่นติซั่นเนาะ มาบ่ว่าอะไรห่างสำหรับพ่อน้องออมนำ แซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อต่างประเทศในประเทศ หาของหาน้ำมากินกันชั่วโมงชั่วโมง ขออนุญาตบัตรคำใส่ส่วน ลดต่อจากบาททุกคน คำนี้ ซอยห่างๆขมๆ น้ำ อืม อืม อืมมาแล้วมันแซ่บ ป้าตัว เนื้อสดสดงามๆเลยพี่น้อง มา น้ำ นี่ โอ้ หิวข้าวแห้งพี่น้องสั่นเนาะ กัดปากเจ้าของสองรอบมา จอดมันละอ่อนๆ หมูใส่เลย แซ่บ อืม ขมอยู่ อืมพ่อน้องออมปลูกเอง อันนี้เด้
แม่เข้าห้องน้ำ แม่
ลูกสาวก็ เป็น คนถ่ายคลิปพี่น้องลูกสาวก็ได้ กำลังหัดเฮ็ด โอ้โหระพาปลูกเองนี่อ่อนๆ คำใหญ่พี่น้อง น้ำกินได้กินเด้อพี่น้องเด้อน้ำกินบ่ได้เอิ้นนำกันวันๆเด้อน้ำ อืม อืม คันเราปลูกกินเองเนี่ยมันสบายใจแล้วพี่น้องผักก็ได้ กรุงเทพมันมันคือบ้านเฮา เพราะว่ามันพยายามปลูกกินเอง อืม อืม มีไงบ้าง น้ำ ครับ ตับงามงามพี่น้องตับ อืม ถือเข้าไปสองโบกคือ ออกกันท้องวาบเลยมั้ย แซ่บ เนื้อพอดีดีพี่น้อง นี่นะ ลูกสาวก็อยากจับกล้องให้ น้องออม เพิ่นอยาก เพิ่นอยากจับกล้องถ่ายให้พ่อ อยากจับกล้องอยากเฮ็ดคืออัน ช่อง ช่องบิ๊กไบพี่น้องบิ๊กไบช่องบิ๊กไบช่องเด็กน้อยหรอกอัน ในช่องแดงน่ะ เพิ่นเห็นเขาเฮ็ดเพิ่นอยากเฮ็ดบัดน่ะ อืม แซ่บ อืม ต้องขอหน่อย เอาพี่น้องฝากไว้แล้วไม่ได้พี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ย ผู้อยู่ต่างประเทศก็ได้ ในประเทศก็ดีต่างประเทศก็ดีนะ เฮ็ดไปทันละพี่น้องมันได้เฮ็ดแล้วมันหนีบ่ออก ไม่เฮ็ดก็ยังไงอยู่ ไม่สูงฮอดปานนี้เลยเว้ย ฝากขอบคุณขอบคุณพี่น้องติดตามรับชมพระออมตลอดมาผมพี่นา จะมาเจอกันไหม อีพี่นี่ขอให้พี่น้องปังๆทุกช่อง โอ้เปียด ฮักคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อฮักบ่ลืม เอฟ ซี ทุกท่านล่ะอีพี่นาเจอกันไหมขอให้พี่น้องปังๆครับสวัสดีครับ